โมมไปกันเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่เก่า เอาลูกโดด โปะเลย มา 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 วู้ วู้ <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับ ลุงอ้วนครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว มาพี่น้องมา มื้อนี้มีแนวแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ เป็นเมนูบ้านๆ ครับ คิดอยากอีกแล้ว อ่ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่านี่ โอ้ พี่น้อง ส้มผักเสี้ยนกับส้มงัวน้อย นี่ครับ ส้มงัวน้อยๆ พี่น้องรู้ว่าห่อเท่าไหร่ <laughs> อ่ะ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ นี่ <laughs> อ่ะ เอาวางไว้นี่ ส้มงัวน้อยกับส้มผักเสี้ยน อ้าว ประชันกันมื้อนี้ สายส้มสายแซ่บ ของแซ่บบ้านเฮา อ่ะ พี่น้องมา ลุงอ้วนได้อัน มีหมูมานำด้วยครับ นี่ อ่ะ เสียเวลาจักหน่อย แซ่บๆ นำกัน อันนี้หมู เอาวางไว้นี่เนาะพี่น้อง อ่ะ ลุย อันนี้ก็บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแหละครับ นี่ โหยเลย ลูกโดด โอ้โห อ่ะ จัดส้มก่อน นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่เก่า เอาลูกโดด โปะเลย มา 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 แซ่บๆ กำลังพอดีกิน ส้มผักเสี้ยน เอาหมูเพื่อ ส้มห้วยๆ พอดี บรรยากาศนี่ก็ฟ้าฝนคือเก่าพี่น้อง หึมๆ มาแล้ว <laughs> มา นี่ส้มวัวน้อย ใส่ลูกโดดเลย พี่น้อง หมมเลยไป อื้อหือ พริกน้อย หอมๆ พี่น้อง พริกสวน พริกกะเหรี่ยง ส้มวัวก็คักเลยพี่น้อง อื้อหือ ผักเสี้ยนนี่หากินง่ายพี่น้อง <laughs> ถึงจะเป็นช่วงหน้าฝนก็ตาม เอ้า โมมไปกันเลย เผ็ดๆ ทั้งแซ่บ จวดจ้าด เทียมงานอ้วนอะ คือเก่า เอาพี่น้อง เสียเวลานิดนึง ของแซ่บ นี่ ใส่แบบเป็นคำรสเนาะ โปะเลย ลูกโดด ผักเสี้ยน เอ้า จวดจ้าด คือเข้ากันแฮง อ้าว อ้าว พี่น้อง โอ้ ถือว่าแซ่บนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ เฮานี่แหละครับ ส้มผักเสี้ยนกับส้มงัว ส้มหมู อ่ะ กับลูกโดด แซ่บๆ บักพริกกะเหรี่ยงสวน นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า โอ้ กินของแซ่บ ข้าวเหนียวหมดเครื่องกล่องอีกแล้ว บรรยากาศคือเก่าครับ ท่งไฮ่ท่งนาใต้ตีนเขา อ่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน